ติด ได้แต่มันจะติดพวกเรา ติดพวกเรา ไม่ได้ช้างอยู่แค่นี้ ติด
ไปแล้วใช่ไหม
หน้าเสาเดือนนะ ง่ายกว่า
เบื่อช้างแล้วนี่
หน้าเสา
ผมต่อ
ใช้เลนส์วาย
ไม่ขยับเลยป๋า นี่วิดีโอนะฮะ ไม่ใช่ภาพนิ่ง
อันนี้ ต้องไกลยืนไกล
โจนาธาน ป๋าด้วนน่าจะอายุเยอะน่าจะอายุเยอะ พ่นควันหน่อย เอาเดินหนีไปงั้น
พี่
ปัดโอ้
ขี้เกียจตรงนู้น
ขี้เกียจ ผิดอีกกูเดี๋ยวขี้เกียจกูก็ผิด
ใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งสาธุ
เยอะไม่รู้ ต้องรอจังหวะที่เขาต้องการ
ไม่เป็น pellejo.
ไม่มี
Muy bien el pellejo.
ไม่มาถ้าขึ้นไปแล้วได้ที่สุดเทพ เทพเลย แล้วพี่จะเล่นที่
วิดีโอมันต้องหน้าอย่างนี้เดี๋ยวมันวิดีโอแบบนี้ไม่ได้
อ๋อ ถ้าอย่างนี้มันโอกาส
ถ้าอย่างนี้มันหลุดมันต้องอย่างนี้ไง ไม่ได้
นอกจากอ๋อไม่ได้ตัวนี้คือไม่ได้แล้วเช็คแล้วใช่ไหมไม่ได้ งั้นให้มันอยู่
หันหน้าแสงมาทางนี้ หันหน้ากลับมา
หลับอีกแล้วเหรอ ป๋าหลับ เหมือนจะหลับ กินน้ำแบบง่วงๆ น้ำไม่ค่อยจะเข้าปากเลย
วันนี้แดดร้อนมากนะครับ
หลับแบบนี้เลยเหรอ
เมื่อกี้มีเสียงโขงร้อง น่าจะแถวแถวสนามกอล์ฟ ป๋าน่าจะได้ยินแล้วแต่ว่า น่าจะกำลังปลุกตัวเองอยู่
ขนาดโค้งร้องอย่างดังไม่สนใจเลยเหรอคะ จะนอนอย่างเดียวเลยเหรอ
จะลงไงแข้งขาจะไม่หัก
อยู่บนนั้นแหละไม่ต้องลงมา ที่ไหนอ่ะ
ลงไปแล้วจะต้องเป็นภาระแน่นอนอ่ะ พี่ปุ๊กเอาจริงอ่ะ
พี่ปุ๊กนั่งแล้วหย่อนขาลงมาก่อน
ภาระเดี๋ยวเป็นภาระเลยนะ
โอเคได้ อยู่นั่นแหละ
เออไม่ลงอ่ะ เดี๋ยวภาระคนอื่นไม่เอา ไม่ได้ เออได้อยู่นี่นี่ได้อยู่
สวย
ผมให้พี่สาวแกหน่อย
ไหน
ลงไหมเนี่ย รุ่นเก่า
โอ้6,000เลยเหรอ คนไทยอะดิ อ๋อ น่าจะเป็นทัศนศึกษาแม่ลูกอย่างเงี้ยเนาะ แม่ลูกพ่อลูกมาครอบครัว โรงเรียนมากเพราะทุกคนมีเด็กทุกคนเลย
พี่เห็นน้องโบกมือไหมมานี่มานี่ มานี่
อุ้ยจะลงน้ำแล้วลงหน่อยสิ ลงเลยลงเลยลงมาอีกนิดนึง
อ่ะตรงนี้อ้าวล้นเหรอตรงนี้
ถนัดอยู่แล้ว ไม่ถนัดเล่นน้
อยู่นี่เนี่ย มา
แล้วไม่ถนัดลงน้ำด้วยถนัดไล่สาว ไล่สาวทั้งคืนอ่ะได้ข่าวไล่สาวทั้งคืน
ำสาวก็ไม่ใจดีกับผมเลย
ทำฟอร์มเป็นคนดี
ใช่ไหม บอกว่าสาวก็ไม่ใจดีกับผมบ้างเลย
ไล่โขงแม่หูรูอ่ะ
ยืนมองเห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มหรือเปล่า
เธอเป็นใครเธอมาไล่ฉันเนี่ยฮะ เขาใหญ่ของเธอเหรอ
เพจ
ของเธอคนเดียวเหรอ
รูปปั้นกันทีเดียว
ห้องโล่งเนี่ย
ให้มันรู้บ้าง
ต้มกาแฟให้แอดมินเพจอื่น
ส่งกลับเลยเดี๋ยวได้เยอะเกิน
อยากได้ของอ่ะ
ลงแล้วขึ้นไม่ได้ บ้าใจวันดีจ้ะ
ไม่ต้องลงหรอกแต่เป็นภาระคนอื่นเขา
ใช่ฉันยังไม่ลงเลย
เดี๋ยวลงไปถ่ายให้ไหม เดี๋ยวลงไปถ่ายให้
ตัวแทน ของตัว
จบไหม จบไหม
คุณนายเธอใส่ชุดขาวมาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ
น้ำส้ม
ที่หมอบอก พี่หยุดเดี๋ยวหยุด
ไม่คุ้มนั่นไงมันลงแล้ว
ร่วง
มันลงแล้วเหรออย่าลงอย่าลง
เซนเดียวนี่พี่ไปแล้วนะ
ลงน้ำเลยปะ
อุ้ยทำโอ้โหกว่าจะก้าวได้แต่ละก้าวพ่อเอ๋ย
ลงยังไปนู่นแล้ว
ก้อนหินใหญ่ ก้อนหินใหญ่ก้อนหิน
เขาบอก10 กว่าตัว
ที่ไหนตรงไหน
เต็มเลยตรง
ก้อนหินใหญ่
ผมเขาบอกว่าไปประมาณโลนึง
ก้อนหินใหญ่
ไปทางลำตะคองหรือตรงไปข้างล่าง
ลำตะคอง
เขาบอกมาง่าย
ไม่ไปทางป้อมหรือไปทางป้อมเหรอ
ไปทางป้อม
กินต่อ
ไปกินอันกิ่งเดิมค่ะ
หิวดิ บอกแล้วเมื่อกี้หิว ว่ามีช้างอยู่ธนรัตน์
มีนาน
10 บวกเหรออ๋อแต่นานแล้ว ป๋าด้วนไม่เดินเลยกินอย่างเดียว
ถ้าไปยืนถ่ายตรงนี้มันจะย้อนแสง เอาขาที่ห้าแช่น้ำน่ะ
เพื่อ อะไร
เอาขาที่ห้าแช่น้ำมันร้อนไง
ใช่ครับผมมันเล่นน้ำอยู่ตอนนี้มันหลุดอยู่ เองไปโกหกทำไมเรา อืม
ไม่มีใครเรียกเลย
ดำอยู่เนี่ยดำมาด้วยเนี่ย
อีกแล้วเหรอพี่เพชร
อีกแล้วเหรอ
ไม่มีน้ำใจเลย ใช่ไม่มีใครเรียกเลย
จริงไหมเนี่ย
จริง
พี่เพชรมาจากไหนอ่ะ
โนอยู่ทุ่งกวางเนี่ย
อ๋อเหรอ
ก็พี่เพชรเป็นคนบอกเขาเองว่ารออยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันก็ลงที่เดิม ลงที่เดิมจริงด้วย
ใช่ สวยยังไงเมื่อกี้นี่ มันเดินลงเหรอ
ไม่ มันก็เป็นอย่างเงี้ย
นี่ไงทันแล้วเนี่ย
ใช่กว่าจะขยับได้ก็เป็นอย่างเงี้ย
สบายมาก
อันนี้คือนอนแช่เฉย
ฮิปโป
เสื้อ
ไม่มีปัญหา
แปลงร่างเป็นฮิปโปละ
ทันอยู่ แต่จะรอเดินบอกเดินไม่มีน้ำใจอยู่แล้ว รอพี่มา
ใช่ไหม
ใช่ สมมติ
ยังไม่ใช่
เดี๋ยวขาขึ้นมา เดี๋ยวขาสี่ขาขึ้นมาป๋า
มันตื้นไป
โชว์ท่ายากหน่อย
เดี๋ยวขึ้นมาปรับโหมดก่อน อย่าเข้าอย่าเข้า
หู น้ำหูขึ้นมาเฉยเลย
นั่น
มันไม่ยิงล่ะ เดี๋ยวกำลังอมนะ อย่างกระวานนะ พ่นน้ำ จากสัตว์บกกลายเป็นสัตว์น้ำแล้ว อุ้ย น่าจัง ตัวลอย
ทำหน้าเข้าฝ่ายอย่างเดียว
ทันไหม
กัปตันนี่จัง จมน้ำ ว่า
เตา
จมน้ำ
สองกล้อง สองกล้องดู
ที่เรียน
ต้อง
บัว
ใจ
ได้ ทางหน่อย
ใส่แล้ว โอ้โห
บัว กินไม่ได้ บ่ได้
ได้
เอาแค่นี้แค่นี้ได้บ่ ลงมา เงินเอียงอีก
ชูท่ายากนะ ต้องเอาขาสี่ขาขึ้นมาเลย เออ อ้าวดำน้ำหายไปเลย เล่นมายากลเหรอ ป้าเล่นมายากล
สอง
หายไปอีก
จะเมมเต็มกับขอปลาด้วนนี่แหละ
เข้าบ้านเขาทำไมป๋า ป๋าอย่าไปเข้าบ้านเขา ออกมาเร็วออกมาเดินนี่ รอนี่ จริงๆคนไม่ได้อยู่ใกล้นะคะอยู่ไกลมากแต่มันเป็นเลนส์ซูมมันเลยดูเหมือนใกล้ เออ
รักช้างทั่วประเทศรักตัวเองก่อนนะ คนต้นตีนไปทั่ว สองคนผู้ชายกับผู้หญิงแม่งเดินให้ผ่าน เดินฝั่งส้นตีน เออ
รถตู้
ทำอะไร
ป๋าอย่า ไปจับรถตู้เขาทำไม
ออกถนน
ต้นไม้
อุ้ยดอกไม้สีชมพูทันไหมเนี่ย เสื้อขาวเสื้อขาวเสื้อขาว
พี่เสื้อขาวค่ะ
เสื้อขาว โอ้ไม่ทันแล้วเสื้อขาวเอ้ย มาแล้วโปมาแล้ว
ดอกไม้สีชมพูอ่ะ
มองซ้าย
ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อย
มาเลี้ยวขวามา โอ้โหเงาไม้
จะผ่านไหมครับ ถ้าจะผ่านเดี๋ยวตามผมมา
เข้าหาโขง
ไปพักสัก2 ชั่วโมงขอชาร์จแบตก่อน
อยู่ในอันนั้นเต็มเลย <laughs> อยู่ในรั้ว คนอยู่ในรั้วเต็มเลย
ที่โชว์ใหญ่เลยอะ
ว่าแล้วไงไปทางนู้น
ได้สูตรแล้วเขาเนี่ย
โทษนะคะ โทษนะอย่าบังกันนะ
เหมือนน้าต่องพูดเป๊ะเลย เลี้ยวซ้าย
อันนี้ต้องรอจนกว่าเจ้าหน้าที่แจ้งเราจะขึ้นได้
เดี๋ยวรอช้างเข้าก็ขึ้นได้เลย เดี๋ยวช้างเลี้ยวเข้าไป
ไม่หันนะแต่ก้นมันนะไม่กลับไม่หัน
แต่ก้น
เลี้ยวแล้วจะไปค่ายไหมครับ
คุณอู
พี่คิว
ใครระวังรถก็แล้วกัน เออถ้าวิ่งโอ้โห หรืออาบน้ำเอาเรื่อง
เหยียบหนูเลย หูกลางเลยอ่ะเขาไล่แรงเหรอได้ข่าวว่า ป่าก็น่ารัก ใจดีขนาดไหน โอ้ยดูเลยนอนมาโคลนเปื้อน เอ็นดู ไปแอบนอนมาดูหลักฐานชัดมาก
เอารถไปจอดไกลๆเลยพี่ เพราะเขาเดินไวมาก
แสบตาป่ะน่ะระวังแตกตา
โอ้ลุงบังกล้องหนู
ไม่เก่งกล้าหรอกเดี๋ยวก็หยุด
มันจำได้ดิใครไล่มัน
ไปเลยวิ่งเลยนี้วิ่งเลยนี้
มันไม่ให้
ไปเลยไปเลยอย่าจอดนะครับ ครับยัง
ต้องเอารถใหญ่บังด้วยครับ
รถใหญ่มา
นิ่งๆได้ไม่เป็นไรนะ นิ่งๆได้ไม่เป็นไรนะ ไม่มีครับ
โขงอยู่ตรงนั้น ดมกลิ่นแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่จะจีบ
เข้าแล้ว
ไม่ใช่คนนี้เขาบอก
กลับรถได้เลยครับกลับรถแล้วไปทางนู้นได้เลย ผ่านได้แล้วครับตอนนี้ผ่านได้แล้วครับเข้าแล้วกลับรถเลยครับกลับรถเลย
หาได้กลิ่นใครเอ่ย
กลับเลยค่ะกลับเลยค่ะเดี๋ยวดูให้ โอ้ กลัวกลัวหรือดู กลัวกลัวหรือดูกลัวกำลังถ่ายนี่อยู่ถ่ายคลิปอยู่ไปเลยค่ะพี่ พี่ออกฝั่งนี้เลยนะ เอ็ม